เพราะว่าสิมีบุญวันที่ ยี่สิบสี่นะคะ ที่หอปู่ชีปะขาว บ้านดอนภู บ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์นะคะ บ้านดอนภู ตำบลหนองนาคำ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ถ้าผู้ใดอยากมาร่วมแห่กลองยาวพร้อมกับวงดนตรีนะคะ มาได้ แล้วก็วันที่ยี่สิบห้าอย่าลืมนะคะ ยี่สิบห้าที่วัดโพชุมค่ะ วัดโพชุมพัฒนาราม ทางซุ้มเสา ตักบาตรพระห้าสิบเจ็ดรูปนะคะ แม่ครูอายุห้าสิบสามเท่าอายุ ปู่ว่าเท่าอายุจั่งใดก็ต้องเฮ็ดเกินอายุเจ้าของคือห้าสิบเจ็ดจั่งสิถูกต้องแล้วว่า
ครับผม
นะคะ ห้าสาม ปกติห้าสามเกิดพ.ศ. สิบห้านะคะ ก็ลองเสี่ยงเบิ่งหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้ แต่ว่ามื้อวานแม่ครูไปหยิบได้ยิ้มไปจักว่าไปหยิบตัวใด
หยิบแล้วครับ
เก้าหกเก้าเจ็ด
อืม
เก้าหกเก้าเจ็ดนี่เป็นตัวหลัก แต่ว่าเพราะว่าอธิษฐานแต่ว่าบ่ได้นั่งคุยกับปู่เนาะแม่ครูย่างไปว่าปู่ให้หยิบตัวใดเว้าดีๆ
ครับผม
เก้าหกเก้าเจ็ดเราเลยว่าจั่งซี้ล่ะ เก้าหกเก้าเจ็ดแม่ครูก็เลยหยิบไว้นะคะ
อืม ครับผม
หลายเติบ แล้วที่นี่ก็เอากันไว้บัดนี้มีเจ็ดศูนย์กับเจ็ดหนึ่ง หมู่บ้านเจ็ดศูนย์กับเจ็ดหนึ่งแล้วค่ะ
ครับ
ที่แม่ครูเอากันไว้ แต่ว่าก็กลับคือเก่าค่ะ เลขบ่ได้ตัวเดียวเนาะค่ะ เพราะว่าบางเทื่อบางทีมันก็
เก้า หก เก้าเจ็ด
คือว่าล่ะมันก็อยู่กับดวงเรา อยู่กับดวงกับศีลของเรา
อืม
หะ
เจ็ดศูนย์บ่ครับแม่ครู
แม่นเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง
สี่ตัว ที่เน้นๆไว้ไปเอาเป็นเน้นๆซะ
อ๋อครับ
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนี่ล่ะ
ครับผม
ค่ะ เป็นรถม้าแดงปู่เนาะ สองศูนย์เจ็ดหนึ่งค่ะ
ครับ ครับ
บางเทื่อบางที
อืม
เราก็คิดว่ามันสิเป็นตัวเดียวโคโลจั่งซี้ล่ะ คือจั่งเรามั่นใจว่าหั้นเจ็ดศูนย์นั่นล่ะ
ครับ
แต่ว่ามันก็ไปออกหกศูนย์ศูนย์หกเนาะ
ครับ
ค่ะมันก็แล้วแต่ดวงแล้วแต่บุญ คือว่าแล้วเราสิจับเราสิเน้นได้ตัวใด ว่าหั้นมันก็ปู่ให้แม่นอีหลี เพราะว่าแม่ครูไปอธิษฐานแล้วว่าให้สิบเจ็ดกับหกศูนย์ค่ะ
ครับ
รอบสุดท้ายค่ะ อยู่ในกลุ่มก็คงจะเห็นนะคะ แม่ครูก็ส่งลงไป แต่ที่นี่งวดนี้ก็บ่แน่ห่าเที่ยเราอาจจะให้เราแรกๆห่าที่เราลืม ปู่เลาสิสับขาหลอกเรื่อยอยู่ดอก
ครับ
เพราะว่ามันให้ตรงหลายมันก็บ่ได้ คือว่าล่ะ เพิ่นก็สิผิดของเพิ่น
แม่นครับ
แต่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพบูชานี่ล่ะ มันก็อยู่ในใจของเรา เราศรัทธาจริงเราก็ได้ แต่ว่าผู้ลางคนก็ศรัทธาจริง แต่ว่าก็บ่ทันได้ก็มี คือหมายความว่าเบิกบุญบ่ทันได้ คือปู่ว่านั่นล่ะ ถั่วงอกได้คิวที่เก้าสิบเจ็ดงวดนี้
อื
ที่บ่ได้ญ้อนหยังว่าหั้นคิวที่เก้าสิบเจ็ด
ม
แต่ว่าอัน อันผู้แฟนเพิ่นน่ะ ปู่ว่าเป็นคิวที่หกสิบเจ็ดเด้ เพิ่นเว้างวดนี้เดะนี่
ครับผม
เก้าเจ็ดหกเจ็ดนะคะ ที่เพิ่นเพิ่นให้อั่น
อืม
ที่เพิ่นให้ถั่วงอกกับให้อันอันน่ะ
ครับผม
นี่ล่ะ แต่ว่าผู้หนึ่งบัดนี้พ่อสิลัดคิวให้ว่าซั่น อีนางก๋วยเตี๋ยวว่าซั่น นางทองวันเพิ่นน่ะ
อืม
พ่อสิลัดคิวให้ รู้จักบ่ได้คิวเท่าใด สิบหกว่าซั่น อัน อันนี้คือคำเว้าปู่เด้อค่ะเด้อ
ครับผม
ถั่วงอกว่าหั้น เพราะว่าคิวยาว ได้คิวที่เก้าสิบเจ็ด มันก็เลยบ่ถูกแล้วว่า ว่าหั้น แต่งวดนี้ก็คิวเก้าเจ็ดคือเก่า แต่ว่าบัดนี้ผู้แฟนเพิ่นนี่อันอันนี่คิวหกเจ็ด
อื
แล้วก็ลัดคิวให้ทองวัน
ม
คิวที่สิบหก เลาเว้าเท่านี้แหละ
ครับผม
อันนี้คือปัญหาของปู่เนาะ
ครับ
ค่ะ อันนี้มาเว้าสู่ฟังสิว่าหลายโตแท้ มาเฮาก็พิจารณาเบิ่ง เพราะว่าแม่ครูก็คือ คือเพิ่นสื่อสารมาเว้าได้แบบ แบบนี้น่ะค่ะ
ครับ
ก็ ก็จั่งว่าพิจารณาเนาะ วันที่ยี่สิบแปดอย่าลืมนะคะที่ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด
วัดอิหยังบุแม่ครูก็ลืมอีกแล้ว
<chuckles> ยิ้มก็ลืม
เออ ลืมหั้นบ่เขียนอ่านพร้อม
<chuckles> ครับผม
ลืม แล้วขอขอบบุญขอบคุณสำหรับปลาร้าเด้อค่ะ สาธุ
ครับ
ค่ะที่เพิ่นร่วมลงทานวันที่ยี่สิบสี่ก็มีน้ำปลาร้าแจ่วบองแก่คน
อืม
ก็มีนะคะ เพิ่นเพิ่นก็ทักมาทางแม่ครูแล้วก็หลายคนอยู่
ครับผม
ก็เอาเดี๋ยวสิเอารายชื่อขึ้นให้ปู่นะคะ
ครับผม
พร้อมกับอั่นพ่อหำ ป๋าหำ ป๋า ไข่พ่อหำ
อ๋อ
<laughs> วันที่ยี่สิบสี่ อั่น เท่าใดน้อบัดนี้เลาว่าเท่าใดน้อพ่อหำเอ้ยลืม สามสิบ สามสิบแพ็กรึว่าเท่าใดน้อบัดนี้เลาว่าบอกเด้อเด้อไข่ ไข่ ไข่ ไข่ของไข่หำเลา
<chuckles>
<laughs> พ่อหำเลาโทรมาเมื่อคืนนี่
ครับผม
เพิ่นแจกไข่นำเนาะค่ะ
ครับ เพิ่นได้โชค <clears throat>
สามสิบแผงรึว่านี่จั่งใดนี่ล่ะ
ครับ
แม่ครูก็จำบ่ได้หลายเติบอยู่เนาะค่ะ มา มารับได้เนาะค่ะ มีแกงปลาร้าแจ่วบองพร้อมกับไข่นะคะ
ครับ
แล้วก็สำหรับผู้สิได้บู บูชาเสื้อกับรูปปู่วันที่ยี่สิบสี่นะคะ จั่งมาเอาได้นะคะ ก็บ่หลายดอก
ครับ วันที่ยี่สิบสี่นี่มีหยังแหน่แม่ครู
ค่ะ ยี่สิบสี่ก็มีช่วงเช้าสิมีการแห่ต้นผ้าป่านำ แล้วก็สิมีแห่กลองยาวรำถวายปู่
ครับผม
บวงสรวงคือเพิ่นเฮาบนไว้ถวายกลองยาวนะคะ
ครับ
ที่เพิ่นมาจากขอนแก่นนี่เนาะ
แม่นครับ
ออกมาจากอิหยังเกาะ
อ่า หนองสองห้องครับ
เออ หนองสองห้องเพิ่นเป็นเจ้าภาพกลองยาว
ขอนแก่นครับ
ส่วนสวยเติบสายเติบก็คือวงดนตรี บ่เอาวงใหญ่เพราะสถานที่เราบ่ได้นะคะ ก็คือมีสมจิตบ่อทองแม่ครูหอมหวนพร้อมกับทีมงานเราในให้ว่าเป็นกันเองรำถวายให้ปู่ใส่กระโปรงอั่นอิหยังก็กระโปรงรำวง
แม่นครับ ครับผม
ค่ะ ส่วนวันที่สามสิบค่ะ เจ้าภาพกลองยาวของเป็นของแตงโมนะคะ
ครับผม
ค่ะ เพิ่น เพิ่นเอาไปลงวัดป่าบ้านมืดพร้อมกับถวายเรือนไทย
ครับเมื่อวานนี้ เมื่อวานก็ไปทัดไทยถ่ายหม้องสร้างเสริมนี่ตั้งเรือนไทยอยู่
เออเป็นจั่งใดเห็นบ่บัดนี้
เห็นอยู่ครับ
โอ้ไป
อ๋อ
ไปเห็นอันนั้นอยู่บ่ เห็นผึ้ง
เห็นเห็นเพิ่นเหลือท่อ อ่าหน่วยไข่นะครับหน่วยนะครับ
กำปั้นโอ้ บัดทีแรกว่าว่าแม่นขาช้าง
แม่นครับ
อือ หยาดึดตึดปืด
ขึ้น ขึ้นเตรียม เตรียมระวังเก้าเจ็ดศูนย์นะ <laughs>
เออ คือขึ้นเต็มโพด ปาดผึ้งอิหยัง อั่น ไป ไปอันนั้นคักเนาะ
ครับ
ค่ะ ผึ้งเป็น เป็นให้ว่าสิแม่นรังบักใหญ่ ไปจับอยู่อั่น อั่น
บันบันได
ขาเอ้อ ขา ขาอิหยังเกาะขาขาเรียนบุรีขาหอ
ครับ ครับ
ขา
ปุรีน่ะ
ครับดีครับ
ขาขาบันไดขึ้นห้องค่ะ
ขาบันไดขึ้นนั่นแหมเต็มดำคึกมึกเลย
ครับขึ้นเทิงห้องเลยครับ อืม
บัดนี้ทีนี้ยิ้ม ยิ้มเพิ่นไปถ่ายเห็นอยู่ใน YouTube อยู่เหลือน้อยหนึ่ง
ครับ ครับ
ค่ะ เพิ่น เพิ่นบินขึ้นไปเทิงอีกบัดนี้
<chuckles>
เพิ่นมาให้โชค
ครับ
รับรู้เนาะค่ะ คือเพิ่นรับรู้ว่า นี่ล่ะรับรู้ว่า อั่น เราสิเอาเรือนไทยไปถวาย อย่าว่ามีแปลกแปลกแม่ครูงึดงึด
ครับผม
ปู่เลยเลาสิแสดงอภินิหารเดะห่าเที่ย
อืม
รถเบนซ์แม่ครูจอดอยู่มื้อนั้นเนาะ ท้ายฝาท้ายมันเปิดขึ้นเองเป็นตา
อื
ค่ะ
เงิดบ่ซั้นเอ้า
ม
ร
ปกติต้องเอามือไปกดเดะเนาะมันจั่งขึ้นเนาะ
ค่ะ
อันนี้แต่ แต่ แต่กดในรีโมตในอันนั้นก็ยังบ่ขึ้นบัดนี้ต้องเอามือไป
ครับ
ไปสัมผัสไปกด มันสิยกขึ้นบัดนี้
อือฮึ
เอ้า เฮ็ดไปโลดปู่ดอกห่าเที่ยส่องแต่ห่าเที่ยรถ รถแดงอยู่ซื่อก็บีบแตรนั่นแหม
อื
ค่ะ
ม
บีบแตรจนตกใจ แต่ว่าเลขมันก็เข้า
ครับ
แต่ว่ามื้อ มื้อ อั่น ของ อั่น หมอลำสมจิตน่ะ เลา เลาให้อันนั้นอยู่เดะยิ้ม เลาสะกิดอยู่
ครับ
อั่น อยู่ซื่อซื่อ อั่น รถเลาเพลงดังขึ้นแหม
โอ
อื้ ม
เลาเอ้า ปิดเสียงแล้วมันคือดังว่าซั้น เพิ่น เพิ่นมาอยู่ทางนอกเดะเพิ่นไปเปิดก็
<chuckles> ครับ
เพิ่นไปเปิดประตูบัดนี้ดังเพลงดังขึ้นจั่งซี้
เออ
อันนี้ก็หยอกเขาอีกเดะบาดนี้
<chuckles> หยอก <chuckles>
อั่น เลขรถเพิ่นหกเก้า โอ้ เก้าหก
เก้า
เก้าหก
ส
สองเก้า
สองเก้าก็
ค่ะ
ก็มันออกเก้าสอง
ก็มา ก็มางวดหนึ่งแล้วเดะครับเก้าสอง
เออมาแล้ว
ก็เป็นคือ <clears throat>
บัดนี้ อั่น บัดนี้เก้าสองมาแล้ว บัดนี้หกศูนย์ไปเป็นรถคัน
ครับ
อิหยังก็ป้ายแดงเพิ่นน่ะ หกศูนย์สามสี่น่ะจำได้อยู่เนาะค่ะเนาะ
ป้ายแดงครับอืมครับผม ครับผม
เข้าทั้งบนทั้งล่าง
ครับ แสดงว่าเป็นรถนำโชคอยู่
ก็ แม่นอาจารย์สมจิตเลาก็ได้โชค เลาก็ได้อยู่งวดนี้
บ่แม่นปู่เลือกสีให้บ่ครับเนี่ย
แม่น เลาให้เอาสีดำ
<chuckles>
เลาว่าอย่าไปเอาสีขาวมันบ่แม่น
อืม ครับผม
แล้วบัดนี้เลาว่าบ่ต้องเจิม พ่อเจิมให้เองว่าซั้น
อืม
อั่น รถ รถคันนี้คือเพิ่น
ครับ
คือเพิ่นเลือกสีให้หั้นนะ
ครับผม
เพิ่นเอาตามปู่แล้วก็ว่าเลข อั่น เพิ่นปู่เลยว่าเอาเก้าหน้าเก้าหลังแล้วมันดี มันมีเก้าหกสองเก้าเนาะ เก้าหกสองเก้าเลขรถคันนั้น
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นสิริมงคล ถือว่ารถ รถนำโชค ตอน ตอนป้ายแดง ตอน ตอนเปลี่ยนก็ ก็ออกหกศูนย์แม่นบ่
ครับผม
งวดหนึ่งงวดแล้วเราถูกหลายหลายก็หกศูนย์ได้ยิ้ม
แม่นครับ
เออ บัด บัดนี้งวดนี้มาสองเก้าแล้วก็หกศูนย์ส่งท้ายนำ
แม่นครับ <chuckles>
<laughs> ส่งท้ายพร้อม
มื้อก่อนเข้าพรรษาปู่สิให้โชคอีก
เออ ตอนเปลี่ยนก็ ก็ออกหกศูนย์แม่นบ่
ครับผม
งวดหนึ่งงวดแล้วเราถูกหลายหลายก็หกศูนย์ได้ยิ้ม
แม่นครับ
เออ บัด บัดนี้งวดนี้มาสองเก้าแล้วก็หกศูนย์ส่งท้ายนำ
แม่นครับ <chuckles>
<laughs> ส่งท้ายพร้อม
มื้อก่อนเข้าพรรษาปู่สิให้โชคอีกบ่
เออ
แล้วก็อธิษฐานช่วยกันครับผม
จ้ะ ที่ถามซั้นก็เพราะว่างวด งวดนี้วันที่หนึ่งนี่เป็นงวดสุดท้ายแล้วแม่นบ่
แม่นครับ
เข้าพรรษานี่ให้ระวังค่ะคันเข้าพรรษาให้ระวังการเล่น
<chuckles>
เพราะว่าเลขปู่สิขึ้นสิลงแต้มหนึ่ง ห่าเที่ยก็ตรงมีตรงอยู่ แต่ว่าเราสิได้ผ่อนลงเนาะค่ะ เพราะว่าช่วงเข้าพรรษาสามเดือน
ครับผม
เราพิจารณาเบิ่งเพิ่นอาจจะผิดศีลเพิ่นก็เว้าหลายบ่ได้จั่งซี้
ครับ
รอฟังเสียงปู่เด้อค่ะ เพิ่นสิให้เว้ามื้อวันที่สามสิบกับวันที่หนึ่งนะคะ วันที่หนึ่ง มื้อนี้เป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดแล้ว โอ้ รอติดตามเนาะค่ะ วันที่ยี่สิบสี่มีงาน ยี่สิบห้ามีงาน แล้วก็ยี่สิบแปดแล้วก็สามสิบเนาะค่ะ
บ่
กองยาวคือกันเด้อค่ะวันที่ยี่สิบห้าไปร่วมทำบุญนำ
ครับผม
ค่ะร่วมตักบาตรนำกันเนาะค่ะผู้ใดสิไปก็มาแต่เช้าแต่ทันบ่ทันเนาะค่ะ
ครับผม
อ่าเอาเพียงแค่นี้เนาะ
ครับผม
ค่ะ
อ่าขอให้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานสุผู้สุคนร่ำรวยค่ะสาธุค่ะ
สาธุ สาธุครับ แนวทางมันเรียนไหมครู่
แนวทางมื้อนี้บ่ <laughs>
<laughs>
ค่ะ
แนวทางมื้อนี้ปู่ว่าจังเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวคิดก่อนปู่เราก็เว้าว่าให้ผู้ใดเจ็ดสิบเนาะให้
ค่ะค่ะไล่
อ่าเจ็ดสิบ
เจ็ดเออมีเจ็ดสิบเออแม่ย่าจำได้ละ
ค่ะ
อืม
สิบเจ็ดเจ็ดสิบสิบหกสิบเก้านะคะ
ค่ะ ค่ะ
สิบ
ค่ะอันปู่เว้าเด้อค่ะแนวทาง
สิบเจ็ด
ค่ะ
อาหารการกินมื้อนี้
เจ็ดสิบ
ค่ะ
หาลองเบิ่งลองเสี่ยงเบิ่งนะคะ
ครับผม
ค่ะ
แม่ครูก็สิมักตัวใดก็มักสิบเก้าคือเก่าล่ะ
สิบเก้า
ค่ะ
หมู่บ้านนี่สิบเก้ากับเก้าเกตแล้วแม่ครูเอา
อ๋อลืม
ครับผม
ค่ะซั่น
ลืมค่ะคุณ
อืม สิบเก้าก็กินหมู่บ้านนี่เจ็ดศูนย์ของหมดมือโอ้ยมาคักมาแน่สะอ่อนเนาะค่ะ
เมื่อวานนี่ครับโอ้ ครับ
หอปุรีเก้าเจ็ดศูนย์มีแนวแผลงๆแปลกๆมื้อนี้ก็เสียขี่รถไปธุระก็สิบเก้ายิบสิบเก้าหมดมื้อละ
อ๋อ หอปูรี่มาเบิดมือเมื่อวาน สิบ สิบเก้าดีครับ
วันเกิดน้องหญิงเด้วันเกิดน้องหญิงวันที่ยี่สิบ
อ๋อ
อืม
เอ็ดมิถุนา
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ดมิถุนา
ค่ะเพิ่นสิพาแม่เพิ่นไปเที่ยวไสบุแต่ว่าเพิ่นสิเอารถบักเบนซ์ล่ะไป
ครับ
ค่ะ
ค่ะเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเนาะค่ะพิจารณาเบิ่งนะคะเด้อ
อืม ครับผม
ค่ะส่วนมากแม่ครูปู่ไปขี่คันใดมันออกอะนะแนวว่า
เออ
<laughs> ก็ลองเบิ่งนะคะเสี่ยวเน้นก็อ่าพอได้ค่ากับข้าวเนาะค่ะ
ครับ เป็นค่ากับข้าวกับน้ำ ครับผม
อย่าไปเล่นหลายค่ะพอได้ห้าบาทสิบบาทค่ะโชคดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
<laughs> บ่แน่เด้อเนาะ
อืม
บอกแม่ย่าสิบหก
อืมบอกคุณย่าสิถ้าบอกคุณย่า
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ของน้องไอเนาะค่ะ ที่ยังกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะสำหรับแนวทางเนาะค่ะ แนวทางค่ะกับขอกับน้ำหรือว่าค่ะค่าน้ำมันน้ำมันค่ะมื้อนี้เนาะค่ะ เอฟ ซี เฮาเตรียมสมุดปากกาค่ะ เตรียมสมุดปากกาจดไปกับแตงโมเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้ค่ะ ลูกหลานก็ได้นำต้นผ้าป่าหรือว่าค่ะ ถวายปู่เนาะค่ะหลายคู่หลายคนค่ะ เอฟ ซี ค่ะร่วมมาเนาะค่ะถวายค่ะค่ะสำหรับ เอฟ ซี ที่ผ่านมาทางแตงโมเนาะค่ะ ที่ถวายเรือนไทยแล้วก็ถวายค่ะสร้างเจดีย์เนาะค่ะ แล้วก็เรียนปุรีค่ะ แตงโมก็สิเอาเป็นถ้ำต้นให้ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนที่ผ่านมาทางแตงโมเนาะค่ะ ขึ้นเฮ็ดต้นผ้าป่าใหญ่ๆให้วันที่ยี่สิบสี่เนาะค่ะ เอฟ ซี เฮาก็อนุโมทนาสาธุบุญเอาค่ะ ติดตามทางคลิปพร้อมเนาะค่ะสำหรับที่ เอฟ ซี ที่ร่วมบุญมากค่ะ จะได้เฮ็ดต้นได้ร่วมบุญทุกผู้ทุกคนค่ะ ได้เฮ็ดต้นผ้าป่าถวายปู่ทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะที่ผ่านมาทางแตงโมค่ะ ค่ะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดค่ะที่ส่งมาแล้วเนาะค่ะ F ไอแตงโมยังบ่อ่านไลน์หรือว่าน้องไอยังบ่อ่านไลน์ก็ใจเย็นๆค่ะได้เฮ็ดต้นให้ทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะวันที่ยี่สิบสี่ค่ะ ค่ะจังใดก็ขอบุญขอบคุณทุกๆท่านเนาะค่ะที่ยังเป็นกำลังใจค่ะให้แตงโมแล้วก็น้องไอบ่ว่าจะลงคลิปได้ค่ะก็ยังกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้ค่ะตั้งแต่ต่อ งวดเนาะค่ะ ปู่ให้เขาข่าวไว้เนาะค่ะก็คือเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์ ค่ะหกเก้าสิบเก้าสิบหก หลักที่แม่ครูเฮาไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะค่ะที่แม่ครูไปหยิบเมื่อวานนี้ค่ะ มีเก้าหกเก้าเจ็ดแล้วก็สิบเจ็ดเจ็ดศูนย์ค่ะ ค่ะสำหรับลูกหลานเนาะค่ะขึ้นถวายค่ะต้น ผ้าป่าปู่เนาะค่ะ ปู่ ให้บอกว่า จำได้บอกค่ะ เพิ่งมาจับมีความหมายเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่งจับอยู่เรียนปูลี่ค่ะเมื่อวานนี้เนาะค่ะแตงโมก็ไปทายท่านอยู่แป๊บหนึ่งเนาะค่ะเพราะว่าแต่ว่าก็มีรูปให้ เอฟ ซี เฮาเบิ่งคือเก่าค่ะเพราะว่าสร้างเสยถ่ายรูปไว้เนาะค่ะ สร้างเสยถ่ายรูปไว้ค่ะ ค่ะแตงโมขออนุญาตรับสายแป๊บหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะสำหรับ เอฟ ซี ที่ ร่วมผ้าป่ามาเนาะค่ะ หรือว่า เอฟ ซี ท่านใดค่ะ ที่ฝากมาทางไลน์เนาะค่ะแตงโมก็จะเอาเฮ็ดต้นผ้าป่าให้ค่ะ เอฟ ซี เฮาจังอนุโมทนาสาธุบุญเอาค่ะได้เฮ็ดต้นทุกผู้ทุกคนค่ะ แล้วก็อย่าลืมค่ะมื้อนี้เนาะค่ะปู่ให้ ปู่บอกว่าค่ะ เพิ่งหรือว่าที่จับอยู่บันไดหอปูลี่หลังเก่าปู่บอกค่ะจับอยู่หลังเก่าเด้ค่ะบ่แม่นจับหลังใหม่ค่ะเพิ่งจับอยู่หลังเก่าเนาะค่ะบ่แม่นหลังที่แม่ครูซื้อไอ้ถวายเมื่อกี้เนาะค่ะเป็นจับอยู่หลังเก่าค่ะ แต่อย่าลืมค่ะบ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์ค่ะ เรียนไทยจะเรียนไทยมีสองหลังค่ะเป็นหยังเพิ่งจังไปเรียกจับอยู่หลังเก่าค่ะก็ลองพินิจพิจารณาเบิ่งค่ะแนวทางงวดวันที่ วันที่หนึ่งบ่ค่ะค่ะวันที่หนึ่งเนาะค่ะอาจจะเป็น เลขตัวเก่าก็ได้ให้ เอฟ ซี เฮาพินิจพิจารณาเบิ่ง ค่ะ แล้วก็อย่าลืมค่ะเก้าเจ็ดศูนย์ แล้วก็อย่าลืมเนาะค่ะปู่ให้แตงโมค่ะแตงโมถวาย กองยาวปู่ให้เอาไปลงวันที่สามสิบ แล้วปู่บอกว่าอย่าลืม จ่ายค่ากองยาวเด้อแตงโมว่าซั่นว่าค่าแตงกองยาวก็คือเจ็ดศูนย์ค่ะเจ็ดสิบบาทค่ะ ค่ะสำหรับ ปู่ร้องเพลงเนาะค่ะอัลบั้มชุดใหม่ของปู่ว่าซั่นว่า ปู่บอกว่าผู้ใดจะมาเป็นหางเครื่องพอว่าซั่นว่าต้องมีน้ำหนัก เจ็ดร้อยเจ็ดสิบขึ้นว่าซั่นว่า ค่ะ ฟังดีๆเนาะค่ะ จดไปพร้อมค่ะ เพราะว่าแตงโมก็จะเอาคำเอาคำจาปู่ให้เบิ้งค่ะ เอฟ ซี เฮาก็แคปหน้าจอไปเนาะค่ะ หรือจะไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ก็ได้เนาะค่ะ จะบ่ได้ลืมเนาะค่ะ ค่ะก็อย่าลืมเนาะค่ะมื้อวานนี้แม่ครูเฮาไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลก็คือเก้าหกเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดแล้วก็เจ็ดศูนย์ค่ะ ที่แม่ครูเฮาไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้ให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านโชคๆมันๆร่ำๆรวยๆค่ะโชคดีทุกครูทุกคนค่ะ